วันนี้ก็จะเป็นวันแรกนะครับที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่นะครับ ก็จะไปทัวร์คอนเสิร์ตนะครับนะอยู่ที่กรุงเทพและปริมณฑล รอบนี้ไปกันทั้งหมด สิบเอ็ด วัน สิบเอ็ด คืนนะครับเนาะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ก็จะไปทำการแสดงอยู่ที่วัดโกกกลากนะครับตำบลโกกกลากอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร เป็น คืนแรกนะครับ เอฟ ซี แฟนกับก็ก็ไปให้กำลังใจอีหลาน้อย อุ๋งอิ๋งได้หลายเด้อครับเด้อไปให้กำลังใจครูแบ้น้อยนะครับเนาะได้ฉายาใหม่จากพ่อโจเมื่อคืน <laughs> เมื่อคืนพ่อโจก็ไลฟ์สดนะครับระหว่างที่ไลฟ์สดน้องก็ โทร โทรวิดีโอคอลมาคุยกับพ่อโจด้วยนะครับแล้วก็ อวยพรนะครับอวยพรให้ ให้น้องฮักแพงเนาะน้องฮักแพงก็อยู่ในไลฟ์สดนั้นด้วยก็อวยพรให้น้องฮักแพงประสบความสำเร็จนะครับก็ สู้ไปด้วยกันนะครับเนาะน้องก็ ถือว่าเป็น รุ่นพี่แล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็ก็ฝากน้องฮักแพงนะครับซึ่งเป็นรุ่นน้องอายุสิบหกปีมีความฝันเดินหาความฝันตามหาความฝันเหมือนกับพี่อุ๋งอิ๋งแล้วก็มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลก็ ก็ถือว่านะครับนะเป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับที่มีความรู้ที่มีความสามารถในการร้องการรำ เหมือนกันกับพี่อุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลด้วยนะครับเนาะ แล้วก็ครั้งนี้นะครับเนาะวันนี้ทำการแสดงอยู่ที่วัดโกรกกรากเป็นวันแรกก็ถือว่านะครับ อากาศช่วงนี้นะครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับเนาะเมื่อคืนนี้นะครับพ่อโจไลฟ์สดแล้วก็ได้ทำการเปิดบ้านฮักนะให้กับน้องอุ๋งอิ๋งด้วยซึ่งบ้านฮักหลังนี้ พ่อโจอธิบายว่าเป็นบ้านฮักที่ทางพ่อโจเปิดให้เองนะครับส่วนบ้านฮักหลังอื่นๆก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับหรือถ้าใครอยากมารวมกันกับบ้านฮักหลังใหญ่หลังนี้ก็มาได้นะครับนะครับหน้าตานะครับชื่อว่าชื่อว่านะครับบ้านฮัก อุ๋งอิ๋งหลังใหญ่รวมใจเป็นหนึ่งเดียวหน้าตาปก กลุ่มก็จะเป็นอย่างนี้นะครับบ้านฮักหลังใหญ่นะครับบ้านฮักอุ๋งอิ๋งนะครับหลังใหญ่ รวมใจเป็นหนึ่งเดียวนะครับเนาะก็เปิดตัวไม่กี่ชั่วโมงก็มี ผู้ติดตามไปแล้ว เจ็ดพัน กว่า คนนะครับเนาะคิดว่าวันนี้นะยอดน่าจะถึง สองหมื่น นะครับตรงนี้ก็ เอฟ ซี แฟนคลับก็ไปให้กำลังใจแล้วก็ไปสนับสนุนน้องด้วยนะครับไปพูดไปจาไปพูดคุยกันอยู่ในกลุ่มบ้าน ฮักอุ๋งอิ๋งหลังใหญ่รวมใจเป็นหนึ่งเดียวนะครับ มีอะไรก็ไปพูดคุยกันหรือว่า เอฟ ซี แฟนคลับที่อยู่บ้านฮักหลังเก่านะครับก็ ก็สามารถพูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรนะครับส่วนนอกจากบ้านฮักอุ๋งอิ๋งแล้วนะครับพ่อโจก็ได้เปิด เปิดบ้านฮักให้กับน้องฮักแพงด้วยนะครับเนาะก็เปิดไปแล้วนะครับ เปิดก่อนน้องอุ๋งอิงนะครับอ่ะเปิดน่าจะไล่ๆเลี่ยกันนะครับ ก็ ยอดผู้ติดตามก็อยู่ที่ สองพัน กว่าคนนะครับเนาะก็หน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับในหน้าปก ปกบ้านฮักก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็องค์กรหมายถึงว่าพ่อโจเป็นคนเปิดให้เองนะครับ ก็สำหรับน้องฮักแพง ก็วันนี้วันนี้อย่าลืมนะครับเก้าโมงเช้าเวลาเก้าโมงเช้านะครับ ก็ วันนี้เก้านาฬิกาปล่อยซิงเกิลเพลงคนฮักก็มีหัวใจของพี่แมนมณีวัน เอฟ ซี แฟนคลับก็ไปรับชมรับเชียร์แล้วก็ไปให้กำลังใจพี่แมน ให้ติดหนึ่งในห้ามาแรงประเทศไทยด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับเนาะแล้วก็ขอให้มีความสุขในการ รับชมอีหลาน้อยอุ๋งอิง ครูแม่น้อยอุ๋งอิง แล้วก็ ศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่าน คลิปนี้บ่าวชลลาพี่ลาน้องไปก่อน สวัสดีครับ